ซูซี่แอนิเมชั่นเรื่องโคโค่นี้เป็นอะไรที่ดีมากจริงๆ
ฉันรู้แซมมี่ ไม่ว่าจะดูกี่ทีมันก็ทำให้ฉันอดร้องไห้ไม่ได้เลย
นี่แล้วทำไมเราไม่เคยทำงานฝีมืออะไรจากโคโค่บ้างเลยล่ะฮะ
จริงด้วยเป็นความพลาดที่ไม่น่าให้อภัยจริงๆ เราต้องแก้ไขนะ
ความจริงฉันมีไอเดียแล้วเพียบเลย เราสามารถทำหน้ากากสำหรับวันแห่งผู้ล่วงลับได้ หรืออาจทำพวกสัตว์มหัศจรรย์ที่บินได้พวกนั้น หรือยังไม่หมดนะ
ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าเราจะทำอะไรกันดี และเชื่อฉันเถอะมันต้องสุดยอดแน่นอน ไงคะทุกคน วันนี้เราจะใช้กระดาษลังกันเยอะหน่อย เพราะเราจะทำงานฝีมือที่ได้แรงบันดาลใจมาจากแอนิเมชันเรื่องโคโค่กัน
เธอมีแผนอะไรในใจหรอซู
จำได้ไหมว่าเธอตื่นเต้นแค่ไหนตอนได้เห็นฉากดินแดนแห่งความตายในภาพยนตร์น่ะ
ใช่แล้ว มันเป็นเมืองที่งดงามและอัศจรรย์ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย ว้าว
ใช่แล้ว ฉันก็เลยคิดว่ามันคงจะดีถ้าเรามีเมืองจำลองนั่นเป็นโคมไฟไว้ในห้องของเราเอง เธอคิดว่าไงล่ะแซมมี่
สุดยอดจริงๆเลยซู โอเค งั้นบอกมาเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง ฉันจะช่วยให้เต็มที่
มันง่ายมากจ้ะแซมมี่ ก่อนอื่นเราต้องทำบ้านขึ้นมาเยอะๆ หมายถึงเยอะจริงๆนะ และที่สำคัญที่สุด พวกมันควรจะดูแตกต่างกันด้วย
ว้าว ฉันเริ่มเห็นอะไรแล้วล่ะ
ใช่จ้ะแซมมี่ งั้นก็เอากระดาษลังพวกนี้ไปสร้างมันตามที่เธอชอบเลยนะ
โอเค
ในระหว่างนี้ฉันก็จะตัดนี่ออกมา ทุกคนระวังเวลาใช้คัตเตอร์ด้วยนะคะ เพราะว่ามันคมมากเลย มันคงใช้เวลานานหน่อย งั้นมาใช้เวทมนต์กันเถอะ และฮึบ ขออย่างชั่ว
ฉันมีไอเดีย เรามาติดกระดาษลอกลายที่ด้านหลังหน้าต่างกันด้วยเถอะ
เยี่ยมไปเลยแซมมี่ แต่ก่อนอื่นเราต้องทาสีชิ้นส่วนทั้งหมดของบ้านก่อน
เรื่องตกแต่งขอให้ไว้ใจแซม
ว้าวแซมมี่ perfect มากเลย ทุกคนสามารถเลือกใช้กระดาษลอกลายสีต่างๆได้นะคะ เพื่อทำให้โคมไฟของเราสดใสยิ่งขึ้น จากนั้นก็ทากาวลงไปที่ด้านในของด้านหน้าของบ้านแบบนี้ และต้องให้กระดาษลอกลายปิดทั่วหน้าต่างทุกบานแบบนี้
เฮ้ซูซี่ นี่ไงบ้านที่ฉันทำมา หวังว่าคงไม่เล็กเกินไปนะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะแซมมี่ เราจะหาที่เหมาะๆให้กับบ้านน้อยๆของเธอเอง แล้วเธอว่าของฉันเป็นไงบ้าง
อืม เธอไม่คิดว่ามันธรรมดาไปหรอ ทำไมเราไม่ทำให้มันดูมีสีสันกว่านี้ล่ะ โอ้มันลึกกึกกึ๋ยมันลึกกึกกึ๋ย
ว้าวแซมมี่ เธอเป็นสุดยอดสถาปนิกจริงๆ ทุกคนว่าไงคะ เขาสมควรได้รับการกดไลค์ไหม
ความจริง ฉันขอท้าว่าหลังถัดไปฉันจะทำให้มันน่าทึ่งกว่านี้อีก
ตกลง อืมโอเคค่ะทุกคน ฉันต้องหาอะไรที่ไม่ธรรมดามาต่อสู้กับบ้านของแซม และฉันก็มีไอเดียแล้วล่ะ จำหมวกสไตล์เม็กซิกันแสนสวยพวกนี้ได้ไหมคะ โดยเฉพาะใบที่เป็นของเออร์เนสโตน่ะ มาใช้เวทมนต์กันเถอะฮึบ
เธออยากจะถ่ายทอดมันผ่านตัวละครหลักนี้หรอ
อ่าฮะ เราต้องเชื่อมต่อชิ้นส่วนพวกนี้เข้าด้วยกัน ระวังเวลาใช้กาวร้อนด้วยนะคะ
สู้เธอจะต้องแพ้การแข่งขันนี้แน่
ดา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 
ฉันรู้อยู่แล้ว ฉันทำเสร็จแล้วฉันก็ชนะสู้
อืม ฉันไม่แน่ใจนะแซมมี่ ภารกิจของเราคือการสร้างบ้านที่ไม่ธรรมดา แต่ของเธอมันดูพื้นๆไปนะฉันว่า
ว่าไงนะ เธอไม่เห็นหลังคาอันวิจิตรนี่หรอ หรือการตกแต่งตรงด้านหน้านี้ ฉันทำมันด้วยจิตวิญญาณเลยนะ แต่ของเธอมันก็แค่ เออ ว่าแต่นั่นอะไรนะจานบินครึ่งซี่หรือไง
ความจริงมันเป็นหลังคาของหนึ่งในบ้านพวกนี้ เราแค่ต้องติดกาวมันลงไปแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ต้องเพิ่มรายละเอียดอีกนิดหน่อย นี่ไงล่ะ เธอคิดว่าไง มันดูเหมือนเออร์เนสโตกำลังร้องเพลงไหม
โอ้ตื่นเต้นจังสูยอมรับเลยว่าบ้านนี้คือผู้ชนะตัวจริง
ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ ถ้างั้นช่วยกดไลค์กันเยอะๆนะคะ เราทั้งคู่ต่างเป็นสุดยอดด้านงานฝีมือ
ทำไมเราไม่มาผนึกกำลังและทำบ้านหลังใหม่ด้วยกันล่ะ
อืม ได้สิแซมมี่ เธออยากได้แบบไหนล่ะ มันมีซุ้มตรงนี้เยอะแยะเลย เฮ้ นี่อะไรเนี่ย ว้าวทุกคนดูสิคะ มีซุ้มเพิ่มมาอีก
ปกติแล้วเมืองแต่ละเมืองจะมีอาคารหลักเป็นของตัวเอง ฉันก็เลยคิดว่าของเราน่าจะมีด้วย เพื่อใช้เป็นสำนักงานนายกเทศมนตรีแห่งปีศาจหรืออะไรทำนองนั้นน่ะ
โอเค งั้นมาติดพวกมันเข้าด้วยกันเลยเธอ จำไว้นะคะทุกคน ควรระวังเวลาใช้กาวร้อนกันด้วย ไปกันเลย ทีนี้ก็ติดทั้งหมดทีละชิ้น
สูเธอทำงานเร็วจัง เยี่ยมมาก
ขอบใจจ้ะแซมมี่ มาติดหลังคาตรงนี้ แบบนี้ อืม ฉันว่ามีอะไรขาดไปนะ <laughs> เจ๋งเลย อาคารแบบนี้ควรจะมีรากฐานที่มั่นคง
ยอดมาก เจ้าแมวน้อยตรงนี้จะต้องดูดีมากๆ ถ้าเราเปิดไป ฉันชอบจัง เออซูแต่ว่าฉันว่าเราน่าจะพักกันสักหน่อยนะ
ใช่แซมมี่ ทุกคนคะ เดี๋ยวเรากลับมานะ เมือกมุ้งมิ้งไปไหนแล้วนะ แซมมี่อยู่ไหนจ้า
ฉันยุ่งอยู่ขอเวลาแป๊บนึง
โอเคจ้า ทุกคนคะ ระหว่างที่แซมยังไม่มา ฉันอยากทำเซอร์ไพรส์เล็กๆให้เขา คุณจำได้ไหมคะว่าในเรื่องโคโค่ทุกอย่างล้วนเริ่มต้นด้วยกีตาร์ มิเกลฝันอยากเป็นนักดนตรี แม้ว่าทุกคนในครอบครัวเขาจะคัดค้าน และในที่สุดเขาก็จัดการจนได้กีตาร์ของเออร์เนสโตมา
แล้วการผจญภัยของเขาก็เริ่มต้นขึ้น
<laughs> จากนั้นเขาก็ได้ไปที่ดินแดนแห่งความตายที่ซึ่งมีกีตาร์และเสียงเพลงตลอดเวลา ดังนั้นเครื่องดนตรีจึงเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องราวทั้งหมดในโคโค่ ตอนนี้เรามาตกแต่งกีตาร์กัน และเรียบร้อย <laughs> มันดูเหมือนในการ์ตูนเลย
มันดูยอดมากเลยซู
แซมมี่เธอกลับมาแล้วเหรอ
ได้มาพร้อมของขวัญ
ว้าว หน้ากากนี่น่าทึ่งมากเลยแซมมี่ มันเข้ากับธีมโคมไฟของเราอย่าง perfect เลย ดูเหมือนว่าฉันกลับกลายเป็นคนถูกเธอทำเซอร์ไพรส์แทนซะงั้น
ก็เรามันใจตรงกันนะสู และ <laughs> ยิ่งไปกว่านั้นเราก็เป็นเพื่อนรักกันด้วย
ถูกต้องจ้ะแซมมี่
<laughs>
และเราก็จะสานมิตรภาพให้แข็งแกร่งขึ้นด้วยการทำงานฝีมือให้เสร็จด้วยกัน มันง่ายกว่าที่จะเริ่มทำตะเกียงจากด้านบนก่อน บ้านนี้ต้องมาเป็นอันดับแรก
โอ้ฉันรู้แล้วสูโคมไฟของเราจะแขวนไว้บนผนัง
แน่นอนจ้ะดินแดนแห่งความตายเป็นเมืองในแนวตั้ง แล้วเราก็จะแขวนกีตาร์ไว้ใกล้ๆกับบ้านของเออร์เนสโตแบบนี้
สูดูสิ ฉันมีบ้านอีกหลังมาให้เธอด้วยพนันได้เลยว่ามันต้องเข้ากับโคมไฟเป๊ะ
เอาล่ะทุกคน มาเร่งความเร็วหน่อยดีกว่า ดูสิคะว่ามันสดใสและใหญ่โตแค่ไหน ทันทันทันทุกคนดูโคมไฟแสนสวยที่เราทำนี่สิคะ แต่รอก่อนนะ มันยังไม่เสร็จแค่นี้ ตอนนี้เราต้องใช้สิ่งนี้
ทุกคนครับ ควรขอให้ผู้ใหญ่ช่วยทำขั้นตอนนี้ให้นะครับ
เราต้องทำรูเล็กๆแบบนี้ เพื่อให้สามารถติดตั้งเสาโคมไฟแสนน่ารักนี้ได้ ตรงนี้เรามีสายไฟ แล้วเราก็จะสอดมันผ่านช่องนี้ แบบนี้ และค่อยๆดึง เราติดตั้งเสาโคมไฟไว้ตรงนี้เพื่อให้มันสว่างไปทั่วทั้งเมือง
และเพื่อให้โคมไฟทำงานได้ เราก็ต้องเชื่อมต่อสายไฟทั้งหมด ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยทำให้นะ
ใช่จ้ะแซมมี่ และแสงของโคมไฟเราไม่ได้มาจากที่เสาโคมไฟนี้อย่างเดียวนะ ลองดูนี่สิ เราติดสายไฟ แอล อี ดี ไว้ที่ฐานของเมืองมหัศจรรย์นี้ด้วย
สูฉันเจอรีโมทสีสันสดใสนี้ เราจะใช้มันทำอะไรหรอ
เราจะใช้รีโมทนี้เพื่อเปิดไฟยังไงล่ะ ลองดูสิ
เย้ ว้าว เจ๋งสุ สุดๆเลย สูเราต้องเร่งมือกันแล้ว ฉันรอเห็นโคมไฟบนผนังของเราไม่ไหวแล้ว ว้าว
รู้แล้วจ้ะแซมมี่ แต่เรายังเหลืออะไรให้ติดตั้งอีก สองสาม อย่างนะ ดูป้ายแสนสวยนี่สิ มันเป็นส่วนสำคัญในการตกแต่งมากเลย เอาละทุกคนพร้อมหรือยังคะ นี่แซมมี่ ปิดสวิตช์ไฟสิ
รับทราบ
เป็นไงบ้างแซมมี่ เธอชอบโคมไฟสไตล์โคโค่ของเราไหมจ๊ะ แซมมี่เป็นอะไรไป
ซูมันสวยมาก ฉันรู้ว่างานฝีมือชิ้นนี้จะต้องเป็นอะไรที่น่าทึ่ง แต่คิดไม่ถึงว่ามันจะสวยขนาดนี้
ทุกคนคะ หวังว่าคุณจะชอบงานฝีมือของเราวันนี้นะ และถ้าคุณอยากลองทำตาม จำไว้นะคะว่าคุณสามารถสร้างสรรค์เมืองรวมถึงสีและการตกแต่งต่างๆได้ในสไตล์ของคุณเอง
และถ้าไม่อยากพลาดงานอื่นๆของเราในอนาคตก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ บ๊ายบาย